สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันใหม่เล็กบุญนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งนะคะกับ NPA New Normal นะคะ ดิฉันพามาพบกับทาวน์เฮาส์2ชั้นใจกลางเมืองนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ 37 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ เนื้อที่ดินนะคะจะอยู่ที่ 20.7 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ 130.50 ตารางเมตรค่ะ เรามาชมกันดีกว่าค่ะว่าด้านในมีอะไรบ้างและน่าสนใจขนาดไหน ตามดิฉันมาเลยค่ะ ค่ะบริเวณชั้นล่างนะคะ เดินเข้ามาเนี่ยจะเจอที่จอดรถหนึ่งคันนะคะด้านในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีห้องโถงใหญ่ พร้อมด้วยห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ห้องครัวอีกหนึ่งห้องค่ะ ชั้น2จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับชั้นบนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนและก็ 1 ห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะที่จะอยู่อาศัยเป็นครอบครัวมากที่สุดเลยค่ะ ไปเชิญชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ทางเราเสนอราคาไปที่ 2 ล้านบาท ถือว่าคุ้มมากจริงๆค่ะ เพราะเป็นบ้านที่อยู่ในใจกลางเมืองของตัวเมืองกระบี่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะคะ และช่องทางติดต่อที่ฉันขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ และอย่าลืมนะคะ คิดถึง NPA คิดถึง KTB สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ